ติดสถานการณ์ชายแดนนะครับซึ่งเมื่อวานนี้มีทหารไปเหยียบทุ่นระเบิดที่กัมพูชามาวางไว้ต้องสูญเสียขาไปอีกหนึ่งนายเป็นนายที่หกนะครับนั่นก็คือพลทหารอดิศรครับแม่ของพลทหารบอกว่าเมื่อสองวันที่แล้วเนี่ยนะครับก่อนจะเกิดเหตุลูกชายโทรมาหาแล้วก็บอกว่าไม่ต้องห่วงนะแม่
ค่ะ
แล้วชายผ้าถุงแม่ที่ผูกข้อมือให้กับผมเนี่ยหลุดหายไปจนมาเกิดเหตุนี้ขึ้นครับ นี่เป็นภาพขณะที่นำผู้บาดเจ็บขึ้นเฮลิคอปเตอร์ไปส่งโรงพยาบาลนะครับนี่คือผู้บาดเจ็บพลทหารอดิศรป้อมกลางสังกัดกองพันทหารราบที่หนึ่งกรมทหารราบที่ยี่สิบสามโรงพยาบาลพนมดงรักส่งไปรักษาต่อที่โรงพยาบาลสุรินทร์นะครับหลังจากที่เมื่อวานนี้ช่วงเวลาบ่ายๆเกือบสี่โมงเย็นเนี่ยนะครับได้เดินออกลาดตระเวนที่เนินสามห้าศูนย์ทางทิศตะวันตกของปราสาทตาควายจังหวัดสุรินทร์แล้วไปเหยียบทุ่นระเบิด พี เอ็ม เอ็น สอง ของกัมพูชาทำให้พลทหารอดิศรข้อเท้าขวาขาดจ่าสิบเอกณัฐพงศ์ศรีชินถูกสะเก็ดระเบิดที่แผ่นหลังบาดเจ็บเล็กน้อยและพลทหารธันนทรเทากระโทกบาดเจ็บที่ข้อมือซ้ายอาการไม่รุนแรงนะครับทั้งสองนายรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลพนมดงรักครับ
จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็ทำให้ทหารไทยที่ปฏิบัติหน้าที่ตามแนวชายแดนเหยียบทุ่นระเบิดขาขาดไปแล้วหกนายค่ะโดยรายที่ห้าก็คือสิบเอกธีรพลเพียขันทีอาสาสมัครทหารพรานก็เหยียบทุ่นระเบิดที่ปราสาทตาเมือนธมกับรายที่หกนะคะคือพลทหารอดิศรห่างกันเพียงแค่สิบห้าวันเท่านั้นนะคะและนับเป็นทหารรายที่สามที่เหยียบทุ่นระเบิดพื้นที่รอบปราสาทตาเมือนธมแล้วก็ปราสาทตาควายเกิดขึ้นก่อนที่จะมีการหยุดยิงหนึ่งหยุดยิงหนึ่งครั้งหลังจากหยุดยิงอีกสองครั้งด้วยค่ะและเมื่อวานนี้ช่วงเย็นค่ะทีมข่าวของเราก็เดินทางไปที่บ้านของพลทหารอดิศรซึ่งอยู่ที่อำเภอปะทายจังหวัดนครราชสีมาพ่อแม่แล้วก็ลูกสาวอายุสามขวบของพลทหารอดิศรรวมถึงญาติพี่น้องมารอฟังข่าวพร้อมกับส่งกำลังใจให้กับพลทหารอดิศรกันเต็มบ้านเลยนะคะพ่อแม่ของพลทหารอดิศรเผยทั้งน้ำตาเลยบอกว่าตอนนั้นที่ลูกชายจับได้ใบแดงเนี่ยลูกชายเต็มใจจะไปรับใช้ชาติค่ะก็ต่อมาได้รับแจ้งข่าวร้ายตอนแรกคิดว่ามีคนแกล้งจนมีเจ้าหน้าที่มายืนยันแม่เนี่ยล้มทั้งยืนเลยตกใจมากๆเสียใจค่ะที่ลูกชายต้องกลายเป็นผู้พิการแต่ก็ยังคงมีความภาคภูมิใจที่ลูกชายได้ทำหน้าที่เพื่อประเทศชาติค่ะ
และก่อนเกิดเหตุสองวันลูกชายโทรมาหาคุณแม่นะครับบอกว่าผมสบายดีแม่ยังออกลาดตระเวนทุกวันแล้วก็บ่นให้แม่ฟังด้วยนะครับว่าผ้าถุงที่แม่ผูกข้อมือไว้ให้ติดตัวเนี่ยมันหล่นหายไปครับตอนนั้นแม่เองก็ยอมรับว่าใจหายนะเพราะเป็นชายผ้าถุงของคุณแม่ที่ผูกข้อมือให้ลูกชายไปเนี่ยนะครับจนมาเกิดเหตุการณ์ในครั้งนี้ขึ้นครับ
เขาเล่าให้ฟัง ผ้าถุงแม่ที่แม่ให้มันหาย ทำไมทำหายแล้วลูกจักอยู่ดีๆมันก็หายมีล่างเลยจ้ะผ้าถุงเอาแม่ตกใจว่าเอาทำไมหายแล้วลูกอยู่ก็แขนเขาเด้อยู่ดีๆมันก็หายไปแต่ว่าดีอยู่แม่ มีหลวงพ่อศิลาเหรียญหลวงพ่อศิลาแล้วก็ มีผายันอยู่ เขาว่าไปนั่นเออก็อุ่นใจนิดนึงแม่เขาเลยบอกไปเนี่ยเออแม่เป็นกำลังใจให้ได้ลูก ทั้งนี้แม่เป็นกำลังใจให้ลูก
ขณะที่เมื่อช่วงสายที่ผ่านมาผู้ใหญ่บ้านได้พาพ่อแม่ภรรยาและลูกของพลทหารอดิศรเดินทางด้วยรถตู้จากจังหวัดนครราชสีมามาถึงโรงพยาบาลสุรินทร์แล้วนะครับมาเยี่ยมอาการลูกชายนะหลายคนบอกแหมพลทหารอดิศรเนี่ยมีลูกลูกด้วยนะ
สามขวบ
อายุสามขวบเองอะนะครับวัยกำลังน่ารักเลยนะครับทั้งครอบครัวได้ห้อมล้อมถามอาการครับซึ่งพลทหารอดิศรก็ดีใจคุณผู้ชมถึงกับน้ำตาไหลเลยนี่นี่เนี่ย
ค่ะ อืม
เนี่ยครับทุกคนที่รักเนี่ยมาห่วงด้วยความห่วงใยเลยจริงๆนะครับมาให้กำลังใจกันสีหน้าของพลทหารอดิศรนั้นก็ค่อนข้างดีนะครับสีหน้าดีครับแต่ก็ยังมีอาการอ่อนเพลียแล้วก็มีเจ็บบาดแผลพ่อแม่ญาติพี่น้องก็ได้ผูกข้อมือเพื่อรับขวัญให้กำลังใจลูกชายด้วยนะครับคุณหมอที่รักษาบอกว่าเมื่อวานนี้ใช้เวลาผ่าตัดเกือบสองชั่วโมงครับโดยไม่สามารถรักษาข้อเท้าขวาไว้ได้ต้องทำการตัดตั้งแต่ช่วงหน้าแข้งลงไปเลยนะครับนะเพื่อที่จะตัดเอาสะเก็ดระเบิดด้วยนะครับตามจุดต่างๆที่ได้รับผลกระทบเนี่ยนะครับตอนนี้อาการพ้นขีดอันตรายแล้วแต่ยังต้องเฝ้าดูอาการในห้อง
ห่วง
ไอ ซี ยู อีกสักระยะครับ
ก็เราได้ทำการผ่าตัด ขาขวาตามหัวเข่า นะครับ แล้วก็มีสะเก็ดระเบิดตามมือขวานะครับแล้วก็ผ่าตัดสะเก็ดระเบิดออกเรียบร้อยสะเก็ดระเบิดตามร่างกายแล้วก็ใบหน้าแล้วก็ทำการผ่าตัดเมื่อวานนี้อาการสัญญาณชีพคงที่ปกติดีตอนนี้อาการของพลทหารอดิศรก็อยู่ในเกณฑ์ปลอดภัย
โอ้นี่ฮะเป็นทหารหาญที่ทำหน้าที่ปกป้องแผ่นดินไทยนะครับ
ค่ะ ให้กำลังใจกันนะคะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ